สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบ ชุดนอนนานะครับสำหรับชาร์เจอร์ ซูเออร์ 30 แอมป์นะครับรุ่นเล็กที่สุด กับชุดนอนนา ขนาดจิ๋วนะครับจาก PC โซลาร์เซลล์ประกอบด้วย ชาร์เจอร์ซูเออร์ PWM 30 แอมป์นะครับแบตเตอรี่แห้ง 20 แอมป์นะครับพัดลมแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ 50 วัตต์ พร้อมหลอด DC 12 โวลต์ถึง 85 โวลต์สำหรับ เสียบ เข้าในชุดได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงด้วยอินเวอร์เตอร์นะครับ วิธีการต่อง่ายๆนะครับ อันนี้ต่อสาย จากแบตเตอรี่นะครับบวก บวกใส่บวก นะครับ ลบใส่ลบ อาจจะกดดู เมนูนะครับอันนี้แบตเตอรี่ 12.9 โวลต์ อันนี้ 35 องศา อันนี้แผง 0 แอมป์นะครับไม่ได้ชาร์จ ถ้าชาร์จต่อใส่นี่เลยนะครับนี่ อาจทำ สายเสียบ ตากแดดได้เลยนะครับ 0 แอมป์ ตอนนี้โหลดไม่มีโหลดนะครับจากแบตเตอรี่ไปโหลดไม่มีเนื่องจากไม่ได้ต่อนะครับ 13.7 โวลต์ก็คือโวลต์ลอยนะครับถ้าไม่ได้ต่อแผงก็คือโวลต์จากแผงโวลต์ลอย แต่ไม่มีแอมป์ อันนี้คือ โวลต์คือแรงดันที่สามารถใช้สำหรับโหลดนะครับ 12.6 นะครับถึงจะนำไปใช้โหลดได้ อันนี้ ต่ำตัดนะครับ 11.5 ถ้าน้อยกว่า 11.5 ชาร์เจอร์จะไม่จ่าย กระแสให้โหลดนะครับคือเพื่อถนอมแบต คือค่า DOD แบตนะครับ 35 องศา อันนี้ก็ตั้งค่า การจ่าย 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อแดดหมดนะครับหรือตอนเย็น อันนี้แบตเตอรี่นะครับ 01 ใช้แบตได้3ชนิดนะครับ 01 แบต แห้งแบตน้ำนะครับ B02 ลิเธียม ไอออน B03 ลิเธียมฟอสเฟต นะครับเบื้องต้นเท่านี้นะครับส่วนการตั้งค่าละเอียดเดี๋ยวจะ มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับการใช้งานง่ายมากนะครับ เสียบสาย เสียบสายนะครับ2สายง่าย อันนี้คือการเปิดโหลดนะครับเปิด ถ้ากดอีกทีจะหายนะครับอันนี้คือไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเปิด โหลดปุ๊บหลอดสว่างแล้วนะครับ2ปิดซ้ายกับซ้ายนะครับหลอดซ้ายหลอดขวา อันนี้คือพัดลมนะครับพัดลม เปิดได้เลยนะครับ เปิดพัดลม DC สบายนะครับ16 นิ้ว ไม่มีอินเวอร์เตอร์นะครับประหยัดไฟชุดนี้นะครับชุดประหยัด เหมาะสำหรับงบน้อยนะครับ ชุดที่1ของ PC Solar Cell นะครับเราจะรีวิว ให้ชมชุดต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ชุดเล็กสุด